สองคนเนี่ยแกคิดว่าฉันชอบคนไหนเหมาะสมที่สุดชื่ออะไรครับมะน,นาวจังค่ะมะน,นาวจังมะน,นาวจังถามต่อเลยอยากถามอะไรถามไปเลยบ้านอยู่แถวไหนอะ่ะบ้านอยู่เนี่ยหน้าซอยนี้เองค่ะแล้วพ่อชื่ออะไรอะ่ะ มึงมาฉา้านทำไมมึงมึงเข้าไปไหนเนี่ยมึงเกียรผู้หญิงมึงถามชื่อพ่อเขาเอาหน,นูตอบไปพ่อชื่ออะไรพ่อชื่อบุญสมค่ะอ่าถามต่อแล้วแม่แม่ว่าแล้วถามอย่างนี้ถามทั้งสมโนครัวเลยไหมคะก็ถามทำไมอ่ะอยากรู้เฉยๆมึงอยากรู้ชื่อพ่อชื่อแม่เขามึงอยากรู้ว่าเขามีแฟนหรือย,อยังถามเขาีิ มีแฟนหรือยังอมีแล้วค่ะคนนี้ค่ะคนไหนนี่ค่ะเขามีแฟนแล้วเออกูรู้จะจีบไหมคะถ้าไม่จีบจะไปแล้วนะเออไปเลยของดีดีเคยเคยขึ้นไหมเคยค่ะเอาทางคน๊เชียดอ่ะช่วยอะไรช่ออะไร มนาวจังค่ะมะนาวจังใช่ไหมเคยเจ็บจังไหมยังไม่เคยค่ะก็อยากเดี๋ยวไอ้เพอรเดี๋ยวอะไรของมึงซ้อนเฮ้ยขึ้นรุ่นใหญ่แล้วไอ้นี่กูซ้อนเองเฮ้ยเดี๋ยวจะดูฝีมือเธอว่าจะพาขึ้นซึ่งหรือเปล่ารู้ไหมถึงสวรรค์เลยค่ะอะไรนะถึงสวรรค์เลยค่ะเข้าทางกู เดี๋ยวซายขเย <S <S ข้าโรงแร okay, okay. มเลยโอ้ยเขาลงซ่อมโอเคโอเคมามาให้แกได้ตักยกสดเลยเดี๋ยวก่อนเนี๋ยลอ,อานะ้องเอาเปาน็นมอใสอไซค์ดิ เงี้ยเงี้ยเงี้ยเดี๋ไปมามึงได้เฉยดิทุกทีอะทุกทีอะจ้าตามนี่นี่ยนี่เนี่ยทุกทีอะ